ทีนี้ไปร่วมแสดงความยินดีกับชาวมานิครับที่ได้รับบัตรประจำตัวประชาชนเป็นของตัวเองครับ ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมลงพื้นที่บันนังสตามอบบัตรประจำตัวประชาชนให้แก่โอรังอัสลีเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแก้ไขปัญหาคนไร้รัฐไร้สัญชาติครับ ที่อำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาครับมีการจัดกิจกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้แก่กลุ่มชาติพันธุ์โอรังอัสลีหรือกลุ่มมานิครับในพิธีมอบบัตรประจำตัวประชาชนพร้อมสิ่งของเครื่องใช้อุปโภคบริโภคให้แก่กลุ่มชาติพันธุ์โอรังอัสลีมานินะครับจำนวน 10 ครอบครัวด้วยกันเพื่อแสดงความยินดีและนำไปใช้ประโยชน์ในการดำรงชีวิตประจำวันทั้งแก่ตนเองและก็ครอบครัวโดยมีนายยู่ศิลป์จินตภากรผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงยุติธรรม นายอังสุเกวิสุทธิ์วัฒนศักดิ์ผู้อำนวยการกองกิจการอำนวยความยุติธรรม DSI นายโอลานบินสันปลัดจังหวัดยะลา นายชวลิตสิทธิฤทธิ์นายอำเภอบันนังสตา คณะผู้บริหารผู้แทนส่วนราชการเข้าร่วมท่ามกลางความดีใจและก็รอยยิ้มของกลุ่มโอรังอัสลีครับสำหรับการมอบบัตรประจำตัวประชาชนและสิ่งของอุปโภคบริโภคให้แก่กลุ่มโอรังอัสลีเป็นไปตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในการนำความยุติธรรมเข้าหาประชาชนอย่างทั่วถึงและทั่วหน้าอันเป็นสิทธิของมนุษยชนขั้นพื้นฐานที่มีต่อคุณค่าของสังคมครับ
โดยกรมสอบสวนคดีพิเศษโดยกองกิจการอำนวยความยุติธรรมได้ขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาคนไร้รัฐไร้สัญชาติผ่านการดำเนินโครงการอำนวยความเป็นธรรมด้านสิทธิมนุษยชนและสิทธิชุมชนโดยบูรณาการร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายภาครัฐและภาคประชาสังคมเพื่อขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาในหลายพื้นที่ทั่วประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ของอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาซึ่งยังมีพี่น้องชาติพันธุ์บางส่วนที่ยังขาดโอกาสในการเข้าถึงสิทธิทางกฎหมายเกี่ยวกับสถานะทางทะเบียนราษฎร์เพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกรมสอบสวนคดีพิเศษจึงได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับได้แก่จังหวัดยะลาอำเภอบันนังสตาสำนักงานยุติธรรมจังหวัดยะลาและเครือข่ายภาคประชาสังคมต่างๆในการพิจารณาสัญชาติให้แก่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์โอรังอัสลีหรือว่ากลุ่มมานิจำนวน 49 ราย